ยังไม่ยอมขึ้นครับ ยังไม่ยอมขึ้น อากาศเย็นจังเลย ไปบ่อตกปลาบ้านกำนันกันครับวันนี้ บ่อตกปลาบ้านกำนันครับ วันนี้ 30 สายครับที่รับไว้ น้าๆ ก็ โอ้โห มากันเยอะแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับวันนี้เรามาพบกันที่ บ่อตกปลาบ้านกำนันครับ นานาก็จับฉลากกันเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้หมอกลงก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ ยังไงก็มารอลุ้นกันครับบ่อตกปลาบ้านกำนันบ้านใหม่ ตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ก็เจอนานากัน30 สายครับวันนี้รู้สึกว่า30 สายนะครับ สำหรับน้าบอลอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ยังไม่เจอกัน มาเจอนะบิวครับนะบิวบ่อตกปลาสกุลวัด ครับทีมงานผีบ้าจอมปลา เดี๋ยวเราไปดูทักทายนานากันรอบบ่อกันครับน้าบอลครับ
สวัสดีครับ
ครับน้าบอลครับวันนี้รายละเอียด จากที่ลงปลาครั้งก่อน ไม่ได้เปิดซ้ำนะครับ
ไม่ได้เปิดครับ
รอบใหม่นี้ลงไปเท่าไหร่ครับ
150 โลครับ
รอบใหม่ลงทาง150 โลวันนี้รับ 30 สายนะครับ
ครับผม 30 สาย
30 สายมี โปรโมชั่นไหมครับวันนี้
มี
ข้าวน้ำ
แถมข้าวน้ำครับ ปล่อยปลาไซส์ใหญ่
ไซส์
โลขึ้นครับ
โลขึ้น เมื่อกี้นั่นเอง ไซส์2 โล up น่าจะเป็นปลาเก่า
ปลาเก่าก็ ปลาเก่า ก็โลกว่า
ช่วงก่อนโลกว่าก็มาถึงนี้ก็เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็น่าจะขึ้น2 โลได้อยู่2 โล
ครับ
จากปลาเก่า
ไม่ค่อยน้ำเดือดเลย
วัน
แรก
นี้ก็อากาศเย็นครับ
ครับ
ก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับ หลายแต้มอยู่ ไซส์ก็ขึ้น
กินเบาครับ
ค่อนข้าง
มันกินเบา
ปลา
ตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่มันก็กินเบาเป็นธรรมดาครับปลานิล แล้วก็มีแนวโน้มเปิดซ้ำไหมครับเนี่ย
น่าจะเปิดครับ
เปิดซ้ำ ต่อเนื่องหรือว่าข้าม
เอ๊ะ น่า จะต่อเนื่องครับเอ้ยยังไม่ต่อเนื่องครับเดี๋ยวต้องพัก
อ๋อพัก
เพราะปลาตัวใหญ่
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับวันนี้
ครับผม
ถ้ายังไงแล้วก็ช่วงสายๆครับอากาศร้อนๆก็คงจะ
ลงกิน
น่าจะลงอยู่ วันนี้ ก็ต้องรอลุ้นกัน
เออ
สวัสดีครับน้าเดชาครับ
โอ้มาใครแม่นะวันนี้
ทางฝั่งนู้นก็เป็น น้าเน น้าพิษ เจ๊หมวย นักเก่ง โอ้หมอกลงครับไม่เห็นหน้าครับตอนนี้
เอาเลยบอ ยัง
ดูรอบบ่อกันก่อนครับ
เดี๋ยวมันก็ได้สู้ลงไปอ่ะ
นี่ก็ทีมงานมาเอาเปิงครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมี30สายนะครับ บรรยากาศดีเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมอกจัดเลยวันนี้ สวัสดีครับ กำลังเตรียมพร้อมกันอยู่ครับ วันนี้สูตรเด็ดไหมครับ ของเยอะแยะเลยอุปกรณ์นั่นนะเตรียมมา เตรียมความพร้อมวันนี้ ดีครับน้าเนน ครับสวัสดีครับน้าบิ๊ก ครับสวัสดีครับผมน้าแซมโอ้ยหมอกลงครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ชั่วโมงน้ำเดือดวันนี้ รอทีมงานกันนิดหน่อย เริ่มลงเบ็ดกันแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าบ่อตกปลาบ้านใหม่ เปิดมาหลายแมตช์แล้วครับบ่อนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อย วันนี้รับ นักกีฬาตกปลา30สายนะครับ ยังไม่ขึ้นครับตอนนี้ แต้มแรกขึ้นแล้ว นาท็อปครับนาท็อป นาท็อปบ่อตกปลาลุงตี แต้มแรก ตามด้วยนาบิ๊กครับ นาบิ๊กจะได้ขึ้นปกแล้วครับวันนี้ <laughs> สุดยอดเลย โลอัพไหมครับนะปิ๊ก โอเคครับ กลางน้ำเอาละครับเริ่มแล้วครับ ค่อนไปตรงกลางบ่อนิดนึง ขึ้นมา1 2 3 4ขึ้นมา4แต้มแล้วครับ ช่วง ท้ายบ่อรู้สึกว่าน้าในจะขาด ไป2แต้ม ท้ายบ่อด้านซ้ายมือครับขึ้นอีก ท้ายบ่อครับท้ายบ่อ ไม่รู้ว่าใคร น่าจะเป็นนะบิวหรือเปล่า ไกลปั๊บไม่เห็นหน้า
มันก็ปุ๊ดแล้วบ่เฮ้ยฮานี่ โอ้
นั่นเองขาดแล้วครับ
ตอนแรกก็ขาดไปแล้วครับ
ไซส์สวยครับ เดินดูรอบบ่อกันครับนั่นนะ สวัสดีครับเจ๊หมวยนักเก่ง
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเหิดเลยทริปนี้
ยัง <laughs>
<laughs>
วันนี้ปลาเก่ง
นี่ต้องลุ้นกันยาวหน่อยครับอากาศค่อนข้างจะเย็น ดีครับน้าในครับ ได้ข่าวว่าขาด เช้านี้ขาดหรือยังครับ
ขาดไปสอง
ขาดไป2 แต้ม
แต้มหนึ่ง
น้าในขาดแต่เช้าเลย สวัสดีครับลุงพีทครับ
ดีครับ
สวัสดีครับน้าเนครับน้าเนสวัสดีครับ น้าเนโดนแล้ว เอากล้องมาหาก็โดนแล้ว
แตกไปเอาพี่ดู ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ แปลกแปลกแปลกเอ้ย
ยังไม่ยอมขึ้นครับยังไม่ยอมขึ้น
เรียบใส่พื้นไว้
เต็มที่แล้ว
ช็อต
ยกขึ้นละเอาเต็มที่เลย ตัวใหญ่ก้อยๆเอาไป
ไฟฟ้า เอ๊ะไม่ยังพูดไทยหาผู้พิษก่อนผู้พิษท้อง
ตัวนี้ตัวนี้ใจเย็น
โอ้โห
มาถึงสองมันออกโลปลายตัวนี้
โอ้โหนะ โอ้โห เกือบ2 โล2 โลนู่นนะครับ
2 โลนะ
โลขึ้นเลยนี่ตัว
2 โลอัพได้ จากประสบการณ์ลุงพิษ
มันได้2 โลเราได้0 โล
ตัวใหญ่ไม่อร่อยครับเนื้อมันเหนียว
กูจะได้เปลี่ยน มันมาได้อะ เปลี่ยนเล่นอะไรนี่ มันมาเข้าเลยของเจ็ดอะ
ตัวใหญ่
ตัวแล้ว
<laughs>
ปวดหัวล่ะ
เปิดรอบก่อนไม่ได้ซ้ำนะครับ
ได้เหี้ย
โดนแล้วครับนั่นเอง
โอ้ใส่ไงวะใส่ไง
เจอไซส์ใหญ่อีกแล้วครับนั่นเองครับ
หาแล้วบึ้ง โอ้ ปลาโอ้บ่เฮ้ย
หลุดไปแล้ว
โลครับ
ไผ่เนี่ยไผ่เนี่ย
กินเบาขนาดอ่ะ พุ่นเขายังมาตันดิ้นเลยเขาวักแล้วดู
น้าตีหรือเปล่าน้าตีหรือเปล่านะ ไซส์ใหญ่ครับแกะยากหน่อย โชว์ไซส์หน่อยครับ กี่บ้าจอมปลาครับ ทีมงาน
มันไล่
คุณบอก
จอมเบ็ดเก่งกับเขาให้อย่าขาย ปลามันจะกินแล้ว จอมเบ็ดเขาบักเก่งอ่ะ ยาก
โอนแล้วครับ นั่นใน
นี่พ่อนะหอพ่อนะหอ มันอากาศมันลงข้อเดียวในลุงเก่ง
โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ
ข้างในมาไล่ปลาผมปลาผมมันจะกิน
ออกหมดเลยกับถอดนึง
ไล่ปลาผม
หมดลงอ่ะ ยิกยิกยิกกับมันลงอ่ะหอจะเป็นเนี่ยตัวว่าแหละ
สวัสดีครับนักคิดครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ไซส์นั่นในเอ็นโปรครับ2 โลนั่นใน
วันนี้เอาไว้นึ่ง
สุดยอดเลยวันนี้ รอบก่อนบอนักคิดไม่รู้ครับ ไม่ได้ไป เจอจังหวะพอดีเลย นาบิ๊กต้องปล่อย safe นะครับวันนี้นาบิ๊ก เพื่อความปลอดภัย
ปลามันตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่ครับ2 โลครับ
จังหวะน้อยเหลวน้อยอยู่ จะเอาจนได้แล้วมันออก กูขี้เลยงัวพี่ไป ว่าครับงามเยอะ
อือหือ อะไรกันนักหนานะบิ๊ก โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับนะบิ๊กครับ ช่วงนี้ก็9 โมงครับ1 ชั่วโมง ผ่านไป ขึ้นหลายตัวครับ ส่วนใหญ่ไซส์2 โล up ปลาก็ค่อนข้างจะกินเบาหน่อย เนื่องจากไซส์ขนาดใหญ่ นาบิ๊กก็เล่นไป5 แต้มแล้ว วันนี้มาเป็นกู้หมานบิ๊กนี่ฮะ ปิดคลิปแล้วอะ ฉายต่อพอดีเลยอะ <laughs> โอ้โหไซส์สวยครับ <laughs> ขอบคุณครับน้าบอลครับ
เดี๋ยวมันอยู่
เขาจะขึ้น
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาละครับเอาปลามากินเลย
เต็มปาก
เต๋า เต๋าเมียทำงานนะบาได้มาห้ามมึง
มีเหรอ นั่น เดี๋ยวรอกำ
ไอ้บอกข้าวผัดกะเพราเหรอ
ในหันมีกระจ้อนอ่ะ
ไหนลูก200อ่ะ ขอสามไป
เอ็นโปร
อย่าตอนร้องอยู่
ไซส์2 โล
อ่ะซื้อสดเลยอ่ะ
เอาป่าไปสองตัวแล้วยังแถวลูกโป่งอยู่
ตัว200
ดูหนาโนเตอร์เขาพันกันบอก
ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้านี้ บ่อตกปลา บ้านกำนันครับ บ้านใหม่ตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับชั่วโมงน้ำเดือดครับ ปลาไซส์ใหญ่ครับกินค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็ขึ้นกันเยอะครับ ไซส์2 โล 2 โล up ช่วงเช้านี้ ถือว่าใช้ได้ครับวันนี้30 สาย ยังไงก็คอยติดตาม รับชมการตกปลาบ่อเหมา กันได้ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาบ่อเหมา กันในคลิปต่อๆไป ความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ